โอ้ยเอาล่ะเด้อพี่น้อง มาฟังเบิ่งสารออง ไผอยากเห็นพี่แหลมทองให้ไว้ตาดอกมาจอง ตะเวนไปหลายหม่องคนสะอ่อนแหลมทองเทิงยองว่าลูกกอง โอ้ยเป็นตาดกทั้งหนักลองคนยองหอดแม่กอง คนหูบดสูหมองประวัติเก่าแหลมทองเขาว่ามีเมียสองเป็นเรื่องจริงอีลีนอง คนที่หนึ่งอยู่อำเภอหนองสังหองขายก๋วยเตี๋ยวกับยาดองอยู่อำเภอปากซอง
ว่าไปขายไก่แท้
โอ้ยคนที่สองความกำลังเสียได้น้อง มีทองลูกผู้สอง เน่นี่ พระน้อยเองให้น้ำละว่าเท้าปีนทอง
โอ้ยปิ่นทอง ปิ่นทองฉันตัว
ปีนทอง ปีนทองมันของเขา ปีนทองเนี่ยของอาตมา น้ำหาแก้วโอ้รู้สึกว่าแทบพลิกแผ่นดินพี่น้องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ง
อันมันหยังเนี่ย
เอา พระเอกตัว
ยังก่อ
พระเอก
เนี่ยพระเอก
เบิดเนื้อเบิดตัวกูนี่แล้ว
ว้ายพระเอกกันไหนจะมาเถ่าแท้
เอาเท่าพิษแม่มึงทีละฮะนี่ แม่มึงยังเท่าก็กูคือบ่ขาแม่มึงทิม ตีว่าเท่าว่าแกออกมาหรอกูนายเว้ย ประเทศเท่าน่ะนะยังคุ้มปนอยู่
เอามันกับคนละเถ่าอันนั้นมันกับเถ่าแซ่บเถ่านัว อัน
ว่าอันนี้
จักปีแล้วก่อนนี่
17
โอ้ยจะมาหาตัวพีตัวน้องหลาย17พนาไปมัน71ว่าจังสี่ตี
เลขออกมืออื่นเนี่ย <laughs>
ได้เงินเดือนละบ่
ได้แล้วได้ ตั้งแต่สิงหาพุ่นน่ะ5 สิงหาพุ่นไปรับย่ำไหนบ่ได้ยักเทียเกตลอยก็ได้
เป็นอย่างคือบ่ได้
ว่าถ้าเงินยังไม่ออกเงินยังไม่ออกเดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อนนะ
เออ ว่าจิออกใครดอกสัตว์
แม่นี่แหละสมพ่อนักศึกษามาอาละวาดมัน
ไม่เกี่ยวแล้วกับนักศึกษา
เออ
ฮะ
ทำไมเหรอคะ
เพราะนั่นแหละเงินไม่ออกเขาก็ไปรบกวนนั่นแหละ
ก็ผมบอกแล้วไงผมไม่ชอบนักศึกษา
ทำไมคะ
ทำไม
ค่าเทอมมันแพงไง
ค่าเทอมแพง
พระเอก พระเอกมาจับมือจักบาทเนี่ยเอามาติบเร็วๆเร็วๆ
<laughs> โอ้
บาทพระเอกมารอจะมาขอจับมือเนี่ย
บาด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป่าจับถออย่ามันเปียติดมือว่ะ
โอ้ยมันขี่ไก่เมื่อคนได้นี่
อามาลูกหลาแม่จับในลูก
จับกะจับ
ลูกหลาปะนะ
บาทมือพระเอกจะนี่
วางสั้นละยืมเขามา
มันคือมือลิงแท้
ปากกันว่าจะกินชีเนี่ย
พี่บอพญาลิงเขานอมานี่
อยู่ใกล้ๆนี่9 กิโล
อ่ะ
ที่
โธ่ แก้ว
อีหยังให้นี่
เจอแล้วที่นี่
แก้วมา
พี่ตามหาเธอแทบพลิกแผ่นดินเลย แก้วแก้วเห็นพี่ไหมปิ่นทองปิ่นทอง
พี่ปิ่นทอง
ใช่แล้วสิ
พี่ปิ่นทอง
ใช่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 
พี่ปิ่นทอง
คุยกับแม่หรือยังเรื่องแต่งงานของเรานะ
ให้เฮ้าเด่นนี่
เสด็จแม่ไหมคะ
คุยกับแม่สิ
แม่รู้แล้ว
เอา ยังไม่ได้
เสด็จแม่
ว่าต้องเบ้าอย่างดอกแม่รับรู้แล้วล่ะ
เสด็จ
แม่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่หลานที่เบ้าแล้ว
เสด็จแม่เพคะ ก็ฟังแก้วบอกกันได้เป็นอย่างเพคะ เดี๋ยวนี้แก้วหักได้ของพิเศษอยู่ในมือเพคะเสด็จแม่
ถือเป็นของมงคล
ถือเป็นของมงคลนะประดดจังหาพ่อรอเวลาประดดแล้วถือใจแก้วนึกว่าอีกวันนั้นประสาเสด็จแม่น่ะต้องให้แก้วแต่งงานกับพี่เป็นทองใช่ไหมล่ะเพคะเสด็จแม่
อ๋อ
อะไรอ๋อ
ป้าเขายี่แก้ว กูลอยมึงไปตายถึงไม่ชีวิตหลอดกลับขึ้นมา
แน่นอนเพคะ
ยังไม่น่าจะมาจ้องขมันสัญญาว่าจะแต่งงานกับบักปิ่นทอง ยี่ขี่ขามา
ค่อย
ค่อยบอกค่อยจากัน
ซ้ำไม่อยากกูจะอายแค่จะมาตั้งน้ำใส่กระโหลกจะโรคจูงเอาจากของ
แม่
แหกใส่แรงหนาปนาพยาแพ้ มาหูบ่ กูใส่มันทำไหน
โอ้ยตายแล้ว แก้ว เก็บไหมแก้ว
เจ็บ
สมบูรณ์สมบัติให้
นี่ใคร
อีแก้ว
ใหญ่ไหม
ใหญ่
เศร้าเศร้ามิดมิดอย่าให้ เพิ่นอยากไล่ เศร้าเศร้าเศร้ามิดมิดสี่มิดสี่เพิ่นอยากไล่ได้ยินไหมออยนะนี่ออยออย
เพิ่นแปลเงินแล้วพี่ปิน
อย่าเปล่าถ้าเดี๋ยวหอดคิ้วหมดเจ้าเล่นสักก้อน เล่นสักก้อนจังเอาให้ทุกคนเอาก้อน
เพิ่นสิว่าแม่บ้านมาก่อนบ่
มันจะมีได้จาก
ใน โอ้
ไปลอยกระทงไปละกูนี่
ขอบคุณทีมงานนอน
ขอเสียงคนอีสาน
ขอบคุณ หลายๆที่มีน้ำใจให้ผม ขอบพระคุณเด้อท่านผู้ชมเอาเงินให้ผมคนละนิดละหน่อย แต่มีแต่แบงค์ยี่ ไม่เห็นมีเงินร้อย ให้ผมเยอะๆหน่อย ผมมีแม่น้อยคอยอยู่เมืองลา เนี่ย มาเพลงดี
เสียงพระเอกเจ้าก็จะมามวนเจ๊
ห่วยบ่ว่าแล้ว
แต่ว่ามามักอายุว่าเถ่าโพด
ฮะ
เถ่าโพดแต่ว่ากับพักแล้วงานที่ดอกว่า
ปาดมาล่ำก็ได้ฟังแล้ว
จ้า
ทุกคนอยากอันสู้ขวัญอบตไหม
สู้ขวัญอบต
แม่นี่แหละนี่แหละ
หมอลำกะยูนีหมอสู้กะยูนี
เอามีหมอสู้อยู่ติ
เท้าเท้าเท้า
เออ
ไปสู้ขวัญแม่อบตไม่ให้เพิ่นฟังนะคะเพิ่นจ้างเร็ว
โอ้ยได้เลยได้เลยนี่แล้วโอ้ที่นี่ครบวงจรเลย
เดี๋ยวนี่ที่หมอสู้ขวัญ
แม่แล้ว
อุ้ย เอาภาษาบ้านตัวข่อยเด้อกันสืบเปล่าเรียกว่าหลู่เลี้ยง
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องเอ้าฟังฟังฟัง
โอ้ย
สีสีมื้อนี้แม่นมื้อดี มื้อเศรษฐีอมุตโซไก่ผู้โอกตื่นข้าวสาร แม่มานตื่นมดส้ม ข้าวต้มตื่นเจ้าหัว ดอกบัวตื่นพระเจ้า หมาเฒ่าตื่นลิงทู
อะไรนะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ หมาเฒ่าตื่นอะไรนะ
หมาเฒ่าตื่นลิงทู
หมาเฒ่ามันตื่นตีน คือบอกว่า
กูว่าแล้ววนๆ วนเวียนแต่นำลิงหลายถอ มันแฮ่งอยู่ไกล
ไป ไป อันนี้ก็แล้ว
ล่าสัตว์
เมาคีล่าสัตว์
กาแกกา กาแกกา ลงน้ำมันทำไมหมด ลงน้ำมันทำไมหมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย เมาคีล่าสัตว์ เมา
เช หมูหมา
บริษัท